สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง SFamilyTrip ครอบครัวพาเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะไปจังหวัดลพบุรีกันค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ และเราจะไปจังหวัดอะไรนะจังหวัดลพบุรี ลพบุรี
พร้อมกันยังคะ
ไป
ไป โก้ พร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางกันเลย แต่อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้ครอบครัวเราก็จะไปที่จังหวัดลพบุรี นั่นก็จะเป็นจังหวัดที่ ยี่สิบสาม ของครอบครัวเรา สำหรับเส้นทางที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็แน่นอนครับ เราก็วิ่งจากบ้านออกมาที่ถนนราชพฤกษ์ แล้วก็จะมาตัดที่ถนนสามสี่เจ็ด แต่สำหรับวันนี้ เราจะลองวิ่งจากถนนสามสี่เจ็ดเนี่ยวิ่งมา ตัดที่ถนนหมายเลขเก้าหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แล้วค่อยวิ่งตรงไปยังแยกบางปะอิน นะครับ เพื่อ จะได้ลองเส้นทางใหม่ๆดูบ้างนะครับ ว่าเส้นทางแต่ละเส้นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง ถนนดีไม่ดี มีการทำทางทำถนน หรือว่ารถเยอะไหม รถติดไหมอะไรเงี้ย เพื่อที่เราเดินทางในครั้งต่อๆไปเนี่ย เราจะได้มีตัวเลือกในการเดินทางที่มากยิ่งขึ้นนั่นเอง เออตอนนี้ก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับ ร้านอะไรเด็กชายโกน เด็กชายโกน อยู่ในปั๊มบางจากนะครับ ครั้งที่แล้วเรามากินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ ฮะ แถวหิวจัดเหรอลูก เป็นไงรสชาติโอเคไหม โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเติมพลังกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เดินทางกันต่อ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ หวายโอเคค่ะ หลังจากที่เราเติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวเรือยุทธยาเรียบร้อย เราก็ออกเดินทางกันต่อ จากครั้งนี้นะครับที่เราลองทดลองใช้เส้นทางนะครับ ที่จากถนนสามสี่เจ็ดมาตัดถนนหมายเลขเก้าหรือว่าถนนกาญจนาภิเษกแล้วหลังจากนั้นก็ มุ่งหน้ามาทางบางปะอินนะครับ แยกบางปะอินแล้วก็เข้าถนนสายเอเชีย ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการเดินทางที่จะ ขึ้นภาคเหนือนะครับ หรือไปทางภาคตะวันออกที่จะต้องมาทาง เส้นทางแยกบางปะอินเนี่ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับในการเดินทาง เพราะว่าถนนก็ ไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ ที่ไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ยังวิ่งได้ตามปกติ แล้วก็ รถไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะวันนี้มันเป็นช่วง กลางวันของวันเสาร์แล้วก็ได้นะครับ เลยทำให้รถไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ทริปของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็น one day trip นะครับ ก็ไม่ได้มีการค้างคืนแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากเป็นใกล้ๆนี้เองนะครับ ปทุมธานีลพบุรีไม่ไกลกันมากนะครับ แต่ก็อาจจะ เย็นๆค่ำๆถึงจะ กลับกันนะครับ ก็ต้องเที่ยว หลายๆที่นิดนึงนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ แต่ก็ตามระยะเวลาครับ ถ้าเกิด มีเวลาเยอะก็เที่ยวเยอะ แต่ถ้าเกิดไป แต่ละสถานที่ใช้เวลาเยอะก็อาจจะได้ไปสถานที่ต่างๆน้อยนิดนึงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา จาก จี พี เอส นะครับที่เราลองจับมานะครับ ก็ จากบ้านปทุมธานีมาลพบุรีก็ระยะทางอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ใช้เวลาก็ประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แต่นี้เรามีจอดพักแวะกินก๋วยเตี๋ยวกันไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวกินกาแฟนะครับ ก็อาจจะทำให้ระยะเวลาในการเดินทางของเรามากกว่า สอง ชั่วโมง เส้นทางที่ใช้นะครับก็จากที่เรา เลี้ยวตรง แยกอ่างทองนะครับวนรถกลับมาทาง ท่าเรือนะครับท่าเรือแล้ววิ่งจนถึงลพบุรีเนี่ย ถนนนะครับจะเป็นถนนสองเลนและสวนทางกันตลอดนะครับก็ ทำให้ ต้องใช้ระยะเวลานะครับในการขับขี่ที่มากยิ่งขึ้นนะ ช่วงที่เรามานะครับก็จะเป็นช่วงที่มีการจัดงานฤดูหนาวลพบุรีพอดีเลยทำให้รถ บริเวณที่จัดงานเนี่ยรถเยอะกว่าปกตินะครับแต่ก็ไม่ถึงกับติดขัดมากนะครับก็ยัง ขับขี่ไปได้เรื่อยๆ ศาลพระกาฬนะครับหรือเดิมเนี่ยเรียกว่าศาลสูงนะครับก็เป็นโบราณสถาน หรือ ศาสนสถานนะครับที่ตั้งอยู่กลางวงเวียนศรีสุนทรนะครับตั้งอยู่บนถนน นารายณ์มหาราชนะครับตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนี่เอง ศาลพระกาฬที่เดิมนะครับเรียกว่าศาลสูงก็เนื่องจาก ศาลเนี่ยตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงนะครับที่อยู่สูงจากพื้นดินมากๆเลย นะครับแล้วก็สันนิษฐานว่าฐานศิลาแลงเนี่ยเป็นฐานของพระปรางนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จหรืออาจจะสร้างเสร็จแล้วแต่พังถล่มลงมาภายหลังนะครับโดยไม่ได้รับการซ่อมแซมเนี่ย ในส่วนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อยุติว่า เป็น แบบไหนกันแน่ นะครับ เจ้าพ่อพระกาฬเนี่ยเป็นเทวรูปรุ่นเก่านะครับซึ่ง อาจเป็นพระวิษณุหรือพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรนะครับอันนี้ก็เป็นเทวรูปรุ่นเก่าเลยนะครับแต่เดิมเนี่ยเจ้าพ่อพระกาฬเนี่ยมีพระกายเนี่ยสีดำทำจากศิลานะครับไม่มีเศียร ไม่มีพระเศียร แล้วก็ไม่มีพระกร นะครับ กล่าวกันว่านะครับเจ้าพ่อพระกาฬเนี่ยได้ไปเข้าฝันผู้ประสงค์ดีท่านหนึ่ง เพื่อหาพระเศียรและพระกรเท่าที่จะหามาได้นะครับซึ่ง ได้ผู้ศรัทธานะครับจัดหาเศียรพระศิลาทรายนะครับศิลปะ สมัยอยุธยา ส่วนพระกรนั้นได้เพียงข้างเดียว จากทั้งหมดสี่ข้าง นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้เจ้าพ่อพระกาฬเนี่ยไม่เหลือเขาโครงเดิมแล้วนะครับที่เป็นสีดำเนื่องจาก ถูก ปิดทองนะครับจากผู้ที่ศรัทธาเนี่ยครับ จน พระกายเนี่ยกลายเป็นสีเหลืองอร่ามทั้งหมดเลยนะครับ พระปรางสามยอดนะครับก็เป็นโบราณสถานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะครับของจังหวัดลพบุรีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า มี อายุเนี่ย หลายร้อยปีมาแล้วนะครับ ก็โครงสร้างก็เป็น ศิลาแลงนะครับประดับปูนปั้นแล้วก็ภายในนะครับก็มีพระพุทธรูปต่างๆนะครับให้เราเข้าไปสักการะด้านในได้ด้วย บริเวณโดยรอบนะครับพระปรางสามยอดนะครับหรือว่าศาลพระกาฬเองนะครับก็จะมีเจ้าลิงน้อยลิงใหญ่นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ต้องระวังของที่ถือนะครับหรือแม้แต่แว่นตานะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับใครที่ไปเที่ยวกัน
นี่ครับ <laughs> เผลอเอาของไว้ที่รถ <laughs> ลิงกัด <laughs> สงสัยมันคิดว่ามีของกินอยู่ข้างใน <laughs> กัดกระจุยเลย <laughs> ที่นั่งของลูกแพรว
หลังจากที่เราสักการะเจ้าพ่อพระกาฬ แล้วก็ชมความงดงามของพระปรางค์สามยอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ ออกเดินทางกันต่อ สำหรับสถานที่ต่อไปที่ครอบครัวเรานะครับ จะลองไปดูนะครับ เนื่องจากตอนนี้มันมันเย็นแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะลองเข้าไปดูที่สวนสัตว์ลพบุรีนะครับ ว่ายังสามารถเข้าไปดู สัตว์ บริเวณด้านในได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยหาสถานที่ต่อไป นะครับ ก็พอมาถึงที่สวนสัตว์ลพบุรีนะครับ ก็ปรากฏว่าปิดแล้วนะครับ แต่ว่าประตูยังไม่ปิด เราก็เลยขอแวบเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ก็จากที่ตารางนะครับที่เราเขาให้เข้าชมนะครับสวนสัตว์ลพบุรีก็คือตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับ หรือว่า ห้าโมงครึ่ง นั่นเอง
เจเจอยู่ในห้องของมัน
อะไรนะคะ
เราเจเจอยู่ในห้องของมัน
กวางดาว
บานเจ้า ป๊าป๊าไม่ไหวค่ะจะจะให้ลงมาไปให้อาหารฉานะคะ เสร็จแล้วก็รอดู ฟังอะไรน่ะ ฟังด้วย ผู้ชายเห็นบ้างไหมคะเพราะเราแม่มาให้อาหารปลาเบนเด ปลาเบนเด
มองมองกวางมองด้วย อย่ายื่นมือไปนะลูกนะ หมาเห็นหมาไหม
ยาฉี่ม้า
อะไรนะลูก
หนูยาฉี่ม้า
อันนี้ม้าเขาไม่ได้ไว้ขี่
จับได้ไหม
อย่าจับนะลูกอย่าจับนะ อย่าจับนะ ไม่ต้องจับลูก
น่าขวัญจับได้ไหม ป๊าป๊าแล้วมาชนี้จับได้ไหมอ่ะ
อ๋อไม่จับราคาลูกไม่จับราคา
ทำไมเล่น อันนี้ถ้าเกิดเรามาเช้ากว่านี้นะอาจจะมีการแสดงช้าง
<laughs> มองมอง <laughs> ว่าไงลูก เอ๊ะเห็นปะเห็นก็มองปะ
บรรยากาศภายในสวนสัตว์นะครับ ต้องบอกว่าร่มรื่นมากนะครับ ต้นไม้เยอะนะครับ ถ้าเกิดมาในช่วงกลางวันเนี่ยก็คงไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถเดินชมได้ทั่วสวนสัตว์เลย
หนูอ่านชื่อไม่ทัน เดี๋ยวหนูไปอ่านชื่อก่อนนะ
แพะไงลูก
เบ เบ ป๊าป๊ามามาแม่ไม่ใช่ไม่ใช่โม ไม่ไม่เห็นอะไร นู่น
ใช่ อันนี้ปลาลูกไม่มีหนูมองไม่เห็นหรอก ไปลงข้างล่างหน่อยไหนพี่แถวอยากรู้ว่าตัวอะไร
ในนั้นในนั้นในรอค่ะ
ไหนล่ะ
เนี่ยตัวเนี้ย
นี่ไง
ไม่เห็นหรอคะ ป๊าป๊าอุ้หนูให้หนูดูได้ไหมป๊าป๊าอุ้ให้หนูดูอะไรได้ไหม
อีกัวน่าไงลูก
ป๊าป๊าดูอุ้ให้หนูดูอะไรได้ไหม
มาอุ้มไม่ได้เอ้าก็นี่พวกนี้หมดเลยเนี่ย
เนี่ยหนูเห็นไหมเนี่ยที่ต้นไม้เนี่ยลูก
โอ้มันไอเปลี่ยนสีใช่ไหม
อ่าใช่
มีกิ่งไม้ด้วยนะคะ มามาอู้ป๊าป๊าอุ้หนูได้ไหมให้หนูดู
ค่ะ
หลังจากที่เราชมสัตว์ <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับ ภายในสวนสัตว์ลพบุรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่าก่อนที่จะเดินทางกลับ เพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้ว สำหรับสวนสัตว์ลพบุรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ น่าพาลูกๆเข้ามานะครับ เนื่องจาก มีสัตว์ ให้ดู พอสมควรนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก แต่ว่าก็ สามารถแนะนำลูกๆได้นะครับ ก็มีสัตว์ที่ หายากนะครับ ให้เราดู แล้วก็ถ้ามาในช่วงกลางวันมันก็จะภายในสวนสัตว์ก็จะมีของขายด้วยนะครับ มีอาหารมีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ช่วงที่ครอบครัวเราไปนี่มันมันเย็นแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีอะไรให้กินแล้ว แล้วก็เลยได้เดินได้ดูแค่แป๊บเดียว นะครับ ดูนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องรีบออกมา และแล้วเราก็มาถึงสถานที่ฝากท้องของมื้อนี้แล้ว นั่นก็คือร้านแพบ้านริมน้ำ ลักษณะของร้านนะครับก็จะเป็น อ่า เป็นบ้านที่ติดริมแม่น้ำ แล้วก็มีการทำแพขึ้นนะครับ เพื่อให้นั่งรับประทานอาหารริมแม่น้ำนะครับ ซึ่งถ้าเรามาตอนกลางวันเนี่ยเราจะเห็นวิวของ อ่า แม่น้ำเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่ช่วงที่เรามาเนี่ยมันมันค่ำแล้วก็เลยทำให้ไม่ค่อยเห็นวิวบริเวณริมแม่น้ำริมชายฝั่งอันนี้ริมแพอะไรเงี้ยนะครับ มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนื่องจากมันมืดนะครับ
มาแล้วกับข้าวพร้อมแล้ว หิวกันไหมคะ
เยี่ยมมาก
หิวมากเลยเหรอ โอ้ มีอะไรมั่งนี่ อันนี้ปลากระพงอะไรนะแมวมอง นะครับ แบบแมวมองกับ อะไรแกง
แกงหอยขม
แกงคั่วหอยขม อ่า พร้อมกินกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมกินยังลูก โอ้ พร้อมแล้ว โอเค กินกันได้
สำหรับทริปจังหวัดลพบุรีของครอบครัวเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ แล้วมารับชมกันใน อี พี ต่อไปว่าครอบครัวเราจะไปจังหวัดไหนของประเทศไทยกันอีก สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ